ตอนที่ 124 เรื่องที่ 8 ภิกษุมีภัณฑะมาก ว่าด้วยอาชญา มีผล ว่าไว้ดังนี้ ภิกษุมีภัณฑะมากว่าไว้ดังนี้ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุผู้มีภัณฑะมาก ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า นะนัตขจริยา นะชะตา นะปกกา นานาสกา ตันทิละสายิกา วา ระโช รัตรัง อุกูกุติกะปะปะทานัง โสเทนติมัจจัง อวิตินนกังขัง ดังนี้ การประพฤติเป็นคนเปลือย ก็ทำสัตว์ให้บริสุทธิ์ไม่ได้ การกล้าวชฎาก็ไม่ได้ การนอนเหนือเปลือกตมก็ไม่ได้ การไม่กินข้าวก็ดี การนอนบนแผ่นดินก็ดี ความเป็นผู้มีกายหมักหมมด้วยธุลีก็ดี ความเพียรด้วยการนั่งกระโยงก็ดี แต่ละอย่างละอย่าง หาทำสัตว์ผู้ยังไม่ล่วงสงสัยให้บริสุทธิ์ไม่ได้ ดังนี้ กุดุมพีเตรียมเครื่องใช้ก่อนบวชว่าไว้ดังนี้ ได้ยินว่ากุดุมพีชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง มีภรรยาทำกาละไปแล้ว จึงบวช เขาเมื่อจะบวชได้สร้างบริเวณ เรือนไฟ และห้องเก็บภัณฑะไว้เพื่อตน บรรจุห้องเก็บภัณฑะ แม้ทั้งหมดให้เต็มด้วยวัตถุทั้งหลาย มีเนยใส น้ำมันเป็นต้นแล้ว จึงบวช ก็แล ครั้นบวชแล้ว ให้เรียกพวกทาสของตน มาหุงต้มอาหาร ตามที่ตนชอบใจแล้วบริโภคได้เป็นผู้มีภัณฑะมากและมีบริขารมากผ้านุ่งผ้าห่มในราตรีมีชุดหนึ่ง กลางวันมีอีกชุดหนึ่งอยู่ในวิหารหลังสุดท้าย ดังนี้ พวกภิกษุต่อว่าแล้วนำตัวไปเฝ้าพระศาสดาว่าไว้ดังนี้ในวันหนึ่งเมื่อภิกษุนั้นตากจีวรและผ้าปูที่นอนอยู่ ภิกษุทั้งหลายเดินเที่ยวจาริกไปตามเสนาสนะแล้วเห็นจึงถามว่าผู้มีอายุ จีวรและผ้าปูที่นอนเหล่านี้ของใคร เมื่อเขาตอบว่า ของผมเองขอรับ ดังนี้แล้วจึงกล่าวว่าผู้มีอายุพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอนุญาตจีวรเพียง3 ผืนก็ท่านบวชในศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้มีความปรารถนาน้อยอย่างนี้ ทำไมจึงเป็นผู้มีบริขารมากอย่างนี้ ดังนี้แล้วจึงนำภิกษุนั้นไปสู่สำนักพระศาสดากราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุรูปนี้ เป็นผู้มีภัณฑะมากเหลือเกิน พระศาสดาตรัสถามภิกษุนั้นว่า ได้ยินว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือ เมื่อภิกษุนั้นกล่าวว่ากราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้าจึงตรัสว่าภิกษุก็เหตุไรเธอเมื่อเราแสดงธรรมเพื่อความเป็นผู้มีความปรารถนาน้อยแล้ว จึงกลับเป็นผู้มีภัณฑะมากอย่างนี้เล่า ภิกษุนั้นโกรธแล้วด้วยเหตุเพียงเท่านั้นแลคิดว่าบัดนี้ เราจะเที่ยวไปโดยทำนองนี้ ดังนี้แล้ว ทิ้งคือเปลื้องผ้าห่ม มีจีวรติดตัวได้ยืนอยู่ในท่ามกลางบริษัทดังนี้ พระศาสดาให้เธอกลับมีหิริและโอตตัปปะว่าไว้ดังนี้ พระศาสดาเมื่อจะทรงอุปถัมภ์ภิกษุรูปนั้น จึงตรัสว่าภิกษุในกาลก่อนเธอแสวงหาหิริและโอตตัปปะแม้ในการเป็นราชสด ในน้ำ ก็แสวงหาหิริโอตตัปปะอยู่ถึง12 ปีไม่ใช่หรือ แต่บัดนี้เธอบวชในศาสนาที่ เคารพอย่างนี้แล้ว เปลื้องผ้าห่ม ละหิริละโอตตัปปะ ยืนอยู่ในท่ามกลางบริษัทสี่เพราะเหตุไร ภิกษุนั้นฟังพระดำรัสของพระศาสดาแล้ว กลับตั้งอยู่ในหิริและโอตตัปปะขึ้นได้ จึงห่มจีวรนั้นถวายบังคมพระศาสดาแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายทูลขอ พระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อทรงประกาศเนื้อความนั้น ที่นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงดำริ ทรงนำ อดีตนิทานมาตรัสว่า บุพกรรมของภิกษุนั้นมีดังนี้ ได้ยินว่าในอดีตกาลพระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิในครรภ์ของอัครมเหสี พระเจ้าพาราณสี ในวันขนานพระนาม ของพระโพธิสัตว์ ชนทั้งหลายขนานพระนามพระองค์ว่า มหิสากุมาร พระกนิษฐาของพระองค์ ได้มีพระนามว่า จันทกุมาร เมื่อพระชนนีของ พระราชกุมารทั้งสองนั้นสิ้นพระชนม์แล้ว พระราชาก็ทรงสถาปนาสตรีอื่น ไว้ในตำแหน่งอัครมเหสี พระนางแม้นั้นประสูติพระราชโอรสพระองค์หนึ่ง ชนทั้งหลายขนานพระนามของพระโอรสนั้นว่า สุริยกุมาร พระราชาทอดพระเนตรเห็นสุริยกุมาร นั้นแล้วก็ทรงพอพระทัยตรัสพระราชทานพรว่า เราให้พรแก่บุตรของเธอ ฝ่ายพระราชเทวีนั้นแล กราบทูลว่า หม่อมฉันจักรับเอา ในเวลาที่ต้องการ ดังนี้แล้ว ในการที่พระโอรสเจริญวัยแล้ว จึงทูลขอ จากพระราชาว่าขอเดชะสมมุติเทพ พระองค์ได้ให้พระราชทานพรไว้แล้ว ในเวลาบุตรของหม่อมฉันประสูติ ขอพระองค์โปรดพระราชทานราชสมบัติแก่บุตรของหม่อมฉันเถิดดังนี้ พระโพธิสัตว์ต้องเดินไพรว่าไว้ดังนี้ พระราชาแม้ทรงห้ามว่า บุตรทั้งสองของเรากำลังรุ่งเรืองดุจกองไฟ เที่ยวไป เราไม่อาจให้พระราชสมบัติแก่สุริยกุมารนั้นได้ แต่ ทรงเห็นพระนางยังขืนอ้อนวอนอยู่บ่อยๆ จึงทรงดำริว่า นางนี้จะพึงทำ แม้ความฉิบหายแก่บุตรของเรา ดังนี้แล้ว จึงรับสั่งให้เรียกพระราชโอรสทั้งสองมา ตรัสว่าพ่อทั้งสอง พ่อได้ให้พรไว้ในเวลาสุริยกุมารประสูติ บัดนี้มารดาของเขาทูลขอราชสมบัติ พ่อไม่อยากจะให้แก่เขาเลย มารดาของเขาจะพึงทำแม้ความฉิบหายแก่เจ้าทั้งสอง เจ้าจงไป อยู่ในป่าแล้ว ค่อยกลับมารับราชสมบัติโดยการที่พ่อล่วงไปแล้วดังนี้ ทรงส่งไป สุริยกุมารเล่นอยู่ในที่พระลานหลวง เห็นพระราชกุมารทั้งสองนั้น ถวายบังคมพระราชบิดาแล้วลงจากปราสาท ทราบเหตุนั้นแล้วจึงออกไปกับพระราชกุมารเหล่านั้นด้วยดังนี้ พระราชกุมารทั้งสองถูกรากสด จับไว้ว่าไว้ดังนี้ ในการที่พระราชกุมารเหล่านั้นเข้าไปสู่ หิมวันตประเทศ พระโพธิสัตว์เสด็จแยกออกจากทาง นั่งอยู่ที่โคนต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่ง แล้วตรัส กับสุริยกุมารว่า แน่พ่อเจ้าจงไปสู่สระนั้น อาบน้ำและดื่มน้ำ แล้วจงเอาใบบัวนำน้ำมาเพื่อพี่ทั้งสองบ้าง ก็สระนั้นเป็นสระที่รากสด น้ำ คำว่ารากสดคือยักษ์หรือผีเสื้อน้ำ เป็นชื่อพวกอสูรอย่างเลว มีนิสัยดุร้าย ชอบ เที่ยวอยู่ตามป่า ทำลายพิธีของคน ตนหนึ่งได้ จากสำนักแห่งท้าวเวสสุวรรณ ก็ท้าวเวสสุวรรณรับสั่งรากสด นั้นว่าเว้น ชนผู้รู้เทวธรรมเท่านั้น ชนเหล่าอื่นลงสู่สระนี้เจ้า ย่อมได้เพื่อเคี้ยวกินชนเหล่านั้น ตั้งแต่นั้นมา รากสดน้ำ นั้น ถามเทวธรรมกะคนผู้ลงแล้วแล้ว ผู้ลงสู่สระนั้น ย่อมเคี้ยวกิน ผู้คน ผู้ที่ไม่รู้เทวธรรม ฝ่ายสุริยกุมาร มิทันพิจารณาสระนั้น ลงไปและถูกรากสดนั้น ถามว่าท่านรู้เทวธรรมหรือ ก็ตอบว่า พระจันทร์และพระอาทิตย์ชื่อว่าเทวธรรม ลำดับนั้น รากสดนั้นกล่าวกับสุริยกุมารนั้นว่า ท่านไม่รู้เทวธรรม แล้วก็ฉุดลงไปในน้ำพักไว้ในภพคือที่อยู่ของตน ส่วนพระโพธิสัตว์เห็นสุริยกุมารนั้นช้าอยู่ จึงส่งจันทกุมาร ไป แม้จันทกุมารนั้นก็ถูกรากสดนั้นถามว่าท่านรู้เทวธรรมหรือ ก็ตอบว่า รู้ ทิศสี่ชื่อว่าเทวธรรม รากสดน้ำนั้นก็ฉุดจันทกุมาร นั้นลงไปสู่ ไปพักไว้ในที่อยู่ของตนเหมือนกัน พระโพธิสัตว์แสดงเทวธรรมแก่รากสด ว่าไว้ดังนี้ พระโพธิสัตว์แม้เมื่อจันทกุมาร นั้นช้าอยู่จึงคิดว่าอันตรายจะพึงมีดังนี้แล้ว จึงไปเองเห็นรอยเท้าลงแห่งกุมารทั้งสองแล้วก็ทราบว่าสระนี้มีรากสดรักษา จึงสอดพระขรรค์ไว้ ถือธนูได้ยืนอยู่แล้วรากสดเห็นพระโพธิสัตว์นั้นไม่ลงสู่สระ จึงแปลงกายเป็นชายชาวป่า มากล่าวปราศัยว่าดูก่อนบุรุษผู้เจริญ ท่านเดินทางอ่อนเพลีย ทำไมจึงไม่ลงสู่สระนี้อาบน้ำดื่มน้ำเคี้ยวกินเง่าบัวประดับดอกไม้ แล้ว จึงไปเล่า พระโพธิสัตว์พอเห็นบุรุษนั้นก็ทราบได้ว่า ผู้นี้เป็นยักษ์เป็นรากสด จึงกล่าวว่าท่านจับเอาน้องชายทั้งสองของข้าพเจ้า ไว้หรือ ยักษ์นั้นตอบว่าเออข้าพเจ้าจับไว้ พระโพธิสัตว์กล่าวว่าจับไว้ทำไม ยักษ์นั้นตอบว่าข้าพเจ้าย่อมได้เพื่อกินผู้ลง สู่สระนี้ พระโพธิสัตว์กล่าวว่าก็ท่านย่อมได้ทุกคนเทียวหรือ ยักษ์ตอบว่า เว้นผู้รู้เทวธรรม คนที่เหลือข้าพเจ้าย่อมได้ พระโพธิสัตว์กล่าวว่าก็ท่านมีความต้องการด้วยเทวธรรมหรือ ยักษ์กล่าวว่าข้าพเจ้ามีความต้องการ พระโพธิสัตว์กล่าวว่า ข้าพเจ้าจะกล่าวให้ท่านฟัง ยักษ์จึงกล่าวว่าถ้ากระนั้นขอท่านจงกล่าวเถิด พระโพธิสัตว์กล่าวว่าข้าพเจ้ามีตัวสกปรก ไม่อาจกล่าวได้ ยักษ์จึงให้พระโพธิสัตว์อาบน้ำ ให้ดื่มน้ำอันควรดื่ม ตกแต่งแล้วเชิญขึ้นสู่บัลลังก์ในท่ามกลางมณฑลอันตกแต่งไว้ ด้วยตัวเอง หมอบอยู่แทบบาทมูลของพระโพธิสัตว์นั้น ลำดับนั้นพระโพธิสัตว์บอกกับยักษ์นั้นว่า ท่านจงฟังโดยเคารพดังนี้แล้ว จึงตรัสพระคาถานี้ว่า นักปราชญ์เรียกคนผู้ถึงพร้อมด้วยหิริและโอตตัปปะ ตั้งมั่นดีด้วยธรรมขาว เป็นผู้สงบ เป็นสัตบุรุษในโลกว่าผู้ทรงเทวธรรมดังนี้ ยักษ์ฟังธรรมเทศนานี้แล้วก็เลื่อมใสกล่าวกับพระโพธิสัตว์ว่า ท่านบัณฑิตข้าพเจ้าเลื่อมใสต่อท่านแล้วจะให้น้องชายคนหนึ่ง จะนำคนไหนมา พระโพธิสัตว์กล่าวว่าจงนำน้องชายคนเล็กมา ยักษ์กล่าวว่า ท่านบัณฑิต ท่านรู้เทวธรรมอย่างเดียวเท่านั้นหรือแต่ท่านไม่ประพฤติในเทวธรรมเหล่านั้นพระโพธิสัตว์กล่าวว่าเพราะเหตุไร ยักษ์จึงกล่าวว่าเพราะท่านให้นำน้องชายคนเล็กมาเว้นคนโตเสีย ย่อมชื่อว่าทำอปจา ยิก กรรมกรรมคือการทำความอ่อนน้อม ต่อผู้เจริญ พระโพธิสัตว์ทั้งรู้ทั้งประพฤติเทวธรรมว่าไว้ดังนี้ พระโพธิสัตว์ตรัสว่ายักษ์เรารู้ทั้งเทวธรรมทั้งประพฤติในเทวธรรมนั้น เพราะเราอาศัยน้องชายคนเล็กนั้น พวกเราจึงต้องเข้าป่านี้ เหตุว่ามารดาของน้องชายนั้น ทูลขอพระราชสมบัติกับพระราชบิดาของเราทั้งสองเพื่อประโยชน์แก่น้องชายนั้น ก็บิดาของเรา ไม่พระราชทานพรนั้นทรงอนุญาต การอยู่ป่าเพื่อประโยชน์แก่การ ตามรักษาเราทั้งสอง กุมารนั้นไม่กลับมา กับพวกเรา แม้เมื่อข้าพเจ้าจะกล่าวว่ายักษ์ตนหนึ่งในป่าเคี้ยวกินน้องชายคนเล็กนั้นดังนี้ใครๆก็จักไม่เชื่อ เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าผู้กลัวต่อมรณะ คือ ความตายภัยคือการครหาจึงให้นำน้องชายคนเล็กนั้นมาผู้เดียวให้มา ยักษ์เลื่อมใสต่อพระโพธิสัตว์สรรเสริญว่าสาธุ ท่านบัณฑิต ท่านผู้เดียว ทั้งรู้เทวธรรมทั้งประพฤติในเทวธรรมดังนี้แล้วจึงได้นำน้องชาย แม้ทั้งสองคนมาให้ พระโพธิสัตว์ได้ครองราชสมบัติว่าไว้ดังนี้ ลำดับนั้นพระโพธิสัตว์ พรรณนาโทษในความเป็นยักษ์แล้วให้ยักษ์นั้นดำรงอยู่ในศีลห้าพระโพธิสัตว์นั้น เป็นผู้มีความรักษาอันยักษ์นั้นจัดทำด้วยดีแล้วอยู่ในป่านั้นครั้นเมื่อพระราชบิดาสวรรคตแล้ว พายักษ์ไปยังกรุงพาราณสีครอบครองราชสมบัติแล้วพระราชทานตำแหน่งอุปราช แก่จันทกุมารพระราชทานตำแหน่งเสนาบดีแก่สุริยกุมารโปรดให้สร้างที่อยู่ในลมนียสถานแก่ยักษ์และ ได้ทรงทำโดยประการที่ยักษ์นั้นจะ ถึงความเป็นผู้เลิศด้วยลาภดังนี้พระศาสดาทรงย่อชาดกว่าไว้ดังนี้ พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกว่ารากสดน้ำนั้น ในการนั้น ได้มาเป็นภิกษุผู้มีภัณฑะมาก สุริยกุมารเป็นพระอานนท์จันทกุมารเป็นพระสารีบุตร มหิสกุมารได้เป็นเรานี้เองพระศาสดาครั้นตรัสชาดกอย่างนี้แล้วจึงตรัสว่า ภิกษุในการก่อนเธอแสวงหาเทวธรรม ถึงพร้อมด้วยหิริและโอตตัปปะเที่ยวไปอย่างนั้นบัดนี้เธอยืนอยู่โดยทำนองนี้ในท่ามกลางบริษัทสี่ กล่าวอยู่ต่อหน้าเราว่าฉันมีความปรารถนาน้อยดังนี้ ชื่อว่าได้ทำกรรมอันไม่สมควรแล้ว เพราะว่าบุคคลชื่อว่าเป็นสมณะด้วยเหตุสักว่าห้ามผ้าสาดกเป็นต้นก็หามิได้ ดังนี้แล้วเมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถานี้ว่า
นะนัตขจริยา นะชะตา นะปกกา นานาสกา ตันทิละสายิกา วา ระโช รัตรัง อุกูกุติกะปะปะทานัง โสเทนติมัจจัง อวิตินนกังขัง ดังนี้ การประพฤติเป็นคนเปลือย ก็ทำสัตว์ให้บริสุทธิ์ไม่ได้ การกร้าวชฎาก็ไม่ได้ การนอนเหนือเปลือกตมก็ไม่ได้ การไม่กินข้าวก็ดี การนอนบนแผ่นดินก็ดี ความเป็นผู้มีกายหมักหมมด้วยธุลีก็ดี ความเพียรด้วยการนั่งกระโยงก็ดี แต่ละอย่างละอย่าง หาทำสัตว์ผู้ยังไม่ล่วงสงสัยให้บริสุทธิ์ไม่ได้ ดังนี้
บทว่านานาสกา การห้ามพัด การนอนบนแผ่นดิน ชื่อว่า ตันทิละสายิกา ธุลีที่หมักหมมอยู่ในสรีระ โดยอาการคือดังอาบทาด้วยเปลือกตม ชื่อว่า ระโช ชัดลัง ความเพียรที่ปรารภแล้ว ด้วยความเป็นผู้นั่งกระโยง ชื่อว่า อุกุติกัปปะทานัง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอธิบายคำนี้ว่า ก็สัตว์ใดเข้าใจว่าเราจะบรรลุความบริสุทธิ์กล่าวคือการออกจากโลก ด้วยการปฏิบัติอย่างนี้ดังนี้แล้ว พึงสมาทานประพฤติวัดอย่างใดอย่างหนึ่ง ในวัดมีการประพฤติเป็นคนเปลือยเป็นต้นเหล่านี้ สัตว์นั้นพึงชื่อว่าเจริญความเห็นผิด และพึงเป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบากโดยส่วนเดียว ด้วยว่าวัดเหล่านั้นที่สัตว์สมาทานดีแล้ว ย่อมยังสัตว์ที่ชื่อว่าผู้ยังไม่ล่วงความสงสัยอันมีวัตถุห้า อันตนยังไม่ก้าวล่วงแล้วให้หมดจดไม่ได้ ในการจบเทศนา ชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล จบเรื่องภิกษุผู้มีภัณฑะมากเพียงเท่านี้